สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพิกัดเสริมดวงแก้ปีชงในพิษณุโลกนะคะ หรือที่ทุกคนขนานนามว่าดอยสุเทพ2นั่นเองค่ะ เป็นสถานที่สำคัญตามวัฒนธรรมจีนนะคะ และที่นั่นก็คือนะคะโรงเจไซทีฮุกตึงนั่นเองค่ะ
ไปเพื่อนเพื่อนแล้วอยู่เพื่อนสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โรงเจค่ะ เราจะพาไปดู โรงเจ let's go ไปกันเลย
และตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ ที่นี่นะคะจะมีโรงอาหารเจนะคะ ให้ทุกคนได้รับประทานกันนะคะ แบบฟรีๆไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชมด้านบนสุดของเขาสมอแคลงนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่เขาสมอแคลงนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พระมหาชัยเจดีย์ศรีสมอแคลงค่ะ
ไปค่ะทุกคนเราไปชมข้างในกันดีกว่า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระคาถาบูชาพระพุทธชินราชนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์ยอดด้วนนะคะ ซึ่งตรงนี้ห้ามสตรีขึ้นฐานเจดีย์ค่ะ
บรรยากาศที่นี่นะคะ ค่อนข้างสงบแล้วก็เย็นสบายมากเลยค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่สวดอธิษฐานของพ่อปู่ฤาษีค่ะ
และตรงนี้นะคะจะเป็นประวัติเขาสมอแคลงนะคะ เขาสมอแคลงนะคะ มีความโดดเด่นทางด้านภูมิศาสตร์นะคะ เพราะเป็นเขาลูกเดียวนะคะ ที่อยู่เมืองพิษณุโลกและมีประวัติเคียงคู่กับเมืองพิษณุโลกนะคะ ในอดีตเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยุคทวารวดีค่ะ
ค่ะป้ายนี้นะคะก็จะเป็นประวัติโบราณสถานของเขาสมอแคลงค่ะ โบราณสถานแห่งนี้นะคะ เป็นศาสนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองพิษณุโลกค่ะ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้จากการบันทึกตำนานนิทานพื้นบ้าน ซึ่งต่อมาได้รวบรวมเป็นพงศาวดารเหนือค่ะ กล่าวถึงสถานที่แห่งหนึ่งว่าเป็นวัดสำคัญของฝ่ายอรัญวาสี เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาฉันกังหันใต้ต้นสมอค่ะ จังหันนะคะ คือข้าวอาหารและของขนมของขบเคี้ยวเป็นคำโบราณที่ใช้กับพระสงฆ์ค่ะ และเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระอุบาสิเถระและพระสิริมานนท์ซึ่งเนื้อหาของพระศาสนาแห่งนี้สะท้อนเห็นว่าศาสนสถาน บนภูเขาลูกนี้นะคะ มีความสำคัญต่อผู้คนในแถบนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงเป็นไปได้ที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่เคยครองเมืองพิษณุโลกค่ะ อาทิสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้เคยเสด็จมานมัสการพระมหาเจดีย์แห่งนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ เดินชมบรรยากาศกันนะคะ
Wait for your love, love. I wait for your love. I wait for your love, love. I wait for your love. Know that you made me. I don't like how you paint me, yet I'm still here hanging. Know what you made me. It's something like a daydream, but I feel so seen in the night. So for now, it's only me. And maybe that's all I need. We can't be friends, but I'd like to just pretend. You cling to your papers and pens, wait until you like me again.